วิเชียรมาศ แมวหายากแมวราคาแพง วิเชียรมาศครับ อยู่ในนี้มีทั้งหมดกี่ตัวนี่แมว
หลายไม่ได้นับนะเสื่อมหลาย นู่นยังเดินไหวอยู่
อ๋อ
กลางกุฏิ
ที่นอนก็มีเนาะอยู่ในกุฏิใหญ่ก็มี
จ้ะ
อยู่นู่นมีไหมครับ อยู่พระปางไหมครับ
มีสามกุฏิ
อยู่ปราสาทหินไหม
ปราสาทไม่มีดอก โยมสำรองนะแกเอาทีละสองถุง ถุงใหญ่ สี่ถุงใส่วาง
วิเชียรมาศ
แกถุงหนึ่งถุงหนึ่ง เอามากับลองแหละวันแกก็มาไม่ได้ขึ้นมาก็ได้หมด โอ้เหลือแล้วแมวหลายตัว
เยอะมาก ข้าวหลายตัวนั้นไม่น่าจะพอหนูว่า
โอ้โห
มีทุกเจ็ด
แมวเนี่ยหมดเปลืองกินเปลือง ตั้งแต่เที่ยวให้มัน วันละครั้งนะก็มันเปลือง มันหลายตัวเลย
ครั้งที่แล้วหมา
หมาก็เยอะหมาก็เยอะ
ก็เลยไม่ได้เล่น
หมาก็เยอะแมวก็เยอะ